เลยเนาะเห็นน้องบอกว่าพี่บิวตี้เรื่องการเลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยออกเยอะมากเนาะประมาณ 3-4 ข้อเลยนะคะวันนี้พี่บิวตี้ก็เลยแบบ งั้นเราก็ เหมือนกับ อัดแน่นเนาะความรู้ที่มันแบบจะออกเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมเนาะปกติเขาก็ออกประจำแหละการเลี้ยงลูกด้วยนมเพราะว่ามันเป็นวิชามารดาทารกก็คือเขาจะถามเกี่ยวกับตอนตั้งครรภ์เนาะหรือว่าก่อนคลอดแล้วก็ถามการดูแลเนาะคุณแม่หลังคลอดเนาะหรือการดูแลคุณลูกหลังคลอดเนาะอย่างเช่นข้อเมื่อกี้ก็เป็นการดูแลเรื่องสะดือเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยสิ่งที่ต้องรู้คืออะไรนะคะสิ่งที่ต้องรู้นะคะก็คือ เนาะหลังจากคุณแม่คลอดแล้วเนี่ยคุณแม่เนาะก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะปกติปัจจุบันนะคะประเทศไทยก็แนะนำเนาะให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่0-6 เดือนเนาะเหมือนที่เราติววิชาเด็กไปเนาะพอละเริ่ม6เดือนปุ๊บเราก็ต้องเริ่มให้อาหารเสริมเพิ่มเนาะแต่ระหว่างเนี้ย0-6 เดือนเนี่ย คุณแม่บางคนก็จะชอบมีปัญหาเอ้ยคนนี้ก็น้ำนมไหลออกดีเอ้ยแต่คนนี้น้ำนมไม่มีเนาะก็จะมีปัญหานี้เป็นประจำนะคะซึ่งสิ่งที่เขาจะถามเราบ่อยๆเลยก็คือควรแนะนำให้คุณแม่ทานอาหารอะไร ก่อนที่เราจะแนะนำได้ว่าคุณแม่ต้องทานอาหารอะไรนะคะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าอาหารอะไรที่มันช่วยส่งเสริมเนาะเกี่ยวกับน้ำนมเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะคะวันนี้พี่บิวตี้ยกตัวอย่างมาให้ประมาณ 8-9 อย่างเนาะ อย่างแรกเลยคือขิงเนาะส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาไปต้มนะคะเป็น ทำเป็นน้ำขิงเนาะให้คุณแม่ดื่มอาจจะดื่มแบบอุ่นๆก็ได้หรือว่าอาจจะไปทำเป็นพวกไก่ผัดขิงเนาะแต่ส่วนใหญ่ที่บิวตี้เคยเจอข้อสอบเก่าอะถามตลอดแต่ว่าเขาจะถามเมนูอาหารว่าควรแนะนำอะไรดี เนาะซึ่ง ปกติแล้ว เขาก็จะไปทำแบบที่บิวตี้บอกก็คือไก่ผัดขิงน้ำขิงอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ ต่อไปใบกะเพราเนาะอันนี้ก็เคยเห็นกันมาบ้างเนาะส่วนใหญ่ก็จะไปทำผัดกะเพรานะคะเนาะ แล้วก็อันที่3เลยคือฟักทองอันนี้อาหารยอดฮิตมากเนาะบิวตี้ก็ชอบกินเหมือนกันมันอร่อยนะแต่ว่าต้องเลือกลูกที่มันมันๆหน่อยเนาะคือฟักทองเนี่ยสามารถไปทำได้หลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทำน้ำฟักทองก็ได้เนาะจะเห็นว่าปัจจุบันนี้มีขายเหมือนกันนะร้านสังเกตน้ำเขาเรียกว่าร้านขายน้ำเต้าหู้อ่ะเขาจะมีน้ำฟักทองถุงเหลืองๆขายด้วยเนาะคุณแม่ก็สามารถทานได้เนาะหรือจะเอาไปทำพวก แกงเลียงเนาะใส่ฟักทองไปด้วยแล้วก็เอาไปทำพวกเขาเรียกอะไร ของหวานอะไรเงี้ยก็ได้บวชฟักทองเนาะ ต่อไปเลยอันที่4เลยคือเม็ดขนุนต้มเนาะอันนี้บิวตี้ก็ชอบกินเหมือนกันคือปกติแล้วอ่ะขนุนมันลูกใหญ่ๆใช่ไหมแต่เวลาแกะออกมาเนี่ยจะเห็นว่ามันมีสีเหลืองๆแล้วไอ้ ข้างในสีเหลืองๆมันจะมีเม็ดเนาะซึ่งเม็ดอันนั้นอ่ะมันจะเอาไปต้ม เอาไปต้มแล้วก็เอามากินได้ แต่ถ้าไม่ต้มมันจะกินไม่ได้นะอันนี้พี่บิวตี้ก็เพิ่งเคยรู้เหมือนกันว่าเอ้ยมันสามารถช่วยบำรุงน้ำนมได้ด้วยเนาะแต่ว่ายังไม่เคยเห็นออกในข้อสอบนะ ต่อไป อันที่5นะคะก็คือกุยช่ายเนาะอันนี้ดอกจัน100ดอกเลยออกประจำเนาะ อาจจะเป็นพวกเมนูไก่ ผัดกุยช่ายเนาะไก่ผัดกุยช่ายอะไรแบบนี้เนาะสามารถไปทำได้นะคะ ต่อไปนะคะ อันที่6คือหัวปีเนาะ หัวปีอันนี้ก็จะเห็นบ่อยเนาะส่วนใหญ่ก็ไปทำ พวกต้มหัวปีเนาะหรือไม่ก็แกงใส่ไก่เนาะหรือว่าอาจจะเป็นแกงเลียงบางคนคือแกงเลียงเนี่ยมันแล้วแต่เมนูแต่สูตรของแต่ละคนเอามาทำไม่เหมือนกันเนาะ แต่บางคนก็คือสามารถเอาไปทำได้นะคะ แล้วก็ อันที่7นะคะก็คือมะรุมเนาะอันนี้พี่บิวตี้เคยขายมะรุมมันจะเป็นแท่งยาวๆมันจะไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้เขาปอกแล้วเนาะอันนี้มันจะเป็นแท่งยาวๆนะคะแล้วเขาก็จะเอา เปลือกมันจะเป็นสีเขียวเข้มเปลือกแกะเปลือกออกเนาะแล้วก็จะเอามาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นี่อันนี้เขาหั่นแล้วเนาะเอาไปต้มเนาะทำเป็นแกงมะรุมก็ได้นะคะใบมันก็ต้มกินได้นะหรือกินกับน้ำพริกก็ได้ใบอ่อนๆเนาะมันจะมียอดมะรุมอันนี้พี่บิวตี้เคยเห็นเพราะบ้านพี่บิวตี้ปลูกสมัยก่อนสมัยเด็กอะ่ะ ตอนม.ปลายอ่ะคือเคยเอาไปขายแล้วคนแบบซื้อเยอะมากเนาะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเหมือนสมุนไพรเป็นเหมือนบำรุงอ่ะบำรุงร่างกายอารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าก็ช่วยบำรุงน้ำนมได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเลยใบแมงลักเนาะ อันนี้ก็จะเห็นนะคะตามเมนูต่างๆเนาะเวลาบางทีก็เอามากินกับขนมจีนอะไรเงี้ยซึ่งมีโอกาสเอาไปกินได้เหมือนกันนะคะหรือว่าเอาไปใส่อาหารพวกต้มอะไรต่างๆเนาะเวลาเขาจะโรยหน้านะคะ อาหารพวกนี้แหละแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปทำถามเป็นเมนูมากกว่าว่าแบบควรแนะนำให้คุณแม่รับประทานอาหารเมนูใดอะไรประมาณนี้ก็จะถามทุกปีเนาะ ถ้าเรารู้แบบพื้นฐานว่าเอ้ยเนี่ยถ้าอาหารอันนี้มันช่วยบำรุงน้ำนมนะเราก็จะเลือกเมนูนั้น